สีน่าทานไหม ในไวน์ขาวค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำไวน์ลำไยหมักด้วยลูกแป้งข้าวหมากใช้วัตถุดิบ เนื้อลำไยนะคะ 200 กรัม น้ำ 1 ลิตร น้ำตาลทรายใช้เพียง 100 กรัม เพราะเนื้อลำไยหวานอยู่แล้ว แล้วก็ลูกแป้งเราจะใช้ครึ่งลูกนะคะ น้ำ 1 ลิตรใส่หม้อเลยค่ะ น้ำที่เราต้มนะคะ เริ่มเดือดแล้ว น้ำตาลทรายที่เราตวงไว้นะคะ ใส่เลยค่ะ 100 กรัม พอเพื่อนใส่แล้วเพื่อนคนนะคะ ให้เขาละลายไม่ติดก้นหม้อ น้ำตาลละลาย เพื่อนเนื้อลำไยใส่ได้เลย เดี๋ยวพอเขาเดือดขึ้นมาก็ใช้ได้ค่ะ พอเขาเดือดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะเพื่อนนะ เดือดประมาณ 4-5 นาทีพอค่ะ นะคะ ปิดไฟเลยค่ะ พอหลังจากนี้นะคะ ปล่อยให้น้ำผลไม้ที่เราต้มเนี่ยเย็นนะคะ คือน้ำลำไยนี่เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบดลูกแป้งใส่แล้วก็หมักกันนะคะ น้ำลำไยนะคะ ที่เราต้มไว้เนี่ยเย็นแล้วค่ะนะคะ อยู่ในอุณหภูมิห้องแล้ว เราก็จะมาบดลูกแป้งนะคะ วันนี้นะไอไวน์น้ำลำไยเราจะลองใช้นะคะ ครึ่งลูก บดเลยนะคะ บดได้ละเอียดแบบนี้แล้วนะเพื่อนใส่หม้อคนเลยค่ะ เขาจะได้ทั่วๆนะคะ คนเลยนะคะ พอคนแล้วเพื่อนจะเห็นว่าน้ำขุ่นทันทีค่ะนะคะ น้ำจะขุ่นทันทีหลังจากนั้นก็ใส่โหลเลยค่ะ ตักเอาเนื้อผลไม้ใส่ก่อนนะคะ จะได้ไม่หกเคยทำในยีสต์หวานให้เพื่อนดูแล้วนะคะ อร่อยค่ะนะคะ อร่อย ทีนี้เราลองมาหมักด้วยลูกแป้งข้าวหมาก ผลไม้ไทยหลายอย่างนะคะ หมักด้วยลูกแป้งข้าวหมากเนี่ยอร่อยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็ปิดไว้เฉยๆนะคะ ไม่ต้องล็อกค่ะนะคะ ไม่ต้องล็อก ลืมไม่ได้ก็คือวันที่เราหมักนะคะ ว่าจะกี่วัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะถ้าอากาศเย็นก็นานหน่อยนะคะ ว่าเราจะใช้เวลากี่วันที่จะใช้ได้ อันนี้เราหมักมาได้8 วันแล้วเพื่อน นะคะ จะเห็นว่าน้ำใสมากเลยค่ะ กลิ่นแอลกอฮอล์ แรงค่ะเพื่อน นะคะ น้ำใสนะเพื่อนนะ ที่เพื่อนเห็นดำๆนี่ไม่ใช่ลานะคะเพียงแต่ว่า เนื้อของ ลำไยเนี่ยเขาอยู่เหนือน้ำนิดนึงลอยขึ้นมานะคะได้กลิ่นสี หวานอร่อยค่ะ แต่แอลกอฮอล์แรงนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะ น็อกเย็นค่ะ นะคะกรองอากาศออกแล้วก็เอาใส่ขวด เข้าตู้เย็น แช่แข็งเลยนะคะ คุณนี่ก็ต้องเอานะเพื่อนนะคุณไม่ต้องเอา เอาแต่ใสๆค่ะ นะคะใสๆแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะ เอาใส่ตู้เย็นนะคะแช่แข็งแล้วก็มาปล่อยให้ละลายในช่องผัก จะไม่เพื่อนดูอีกรอบนึงนะคะหลังจากที่ตกตะกอนแล้วนะคะ ปริมาณเขาไม่เยอะนะคะ เราจะน็อกเย็นเลยค่ะ เราจะเหลือพื้นที่ไว้แบบนี้นะคะ ลืมไม่ได้นะคะคือชื่อผลไม้แล้วก็หมักด้วยลูกแป้งนะคะวันที่หมักด้วยค่ะ อีกประมาณ3 วันนะคะจะมาให้เพื่อนชมว่าสีสันจะเป็นอย่างไรนะคะหลังจากวันนี้นะคะ หลังจากที่เราน็อกเย็นเรียบร้อยแล้ว วางตกตะกอน จะได้สีสวยมากค่ะเป็นสีลำไยแห้งค่ะ นะคะออกมาแบบนี้ จะรินให้เพื่อนๆดูนะคะว่า สี ใส่แก้วไวน์ก็เป็นอย่างไร ได้ไวน์ขาวค่ะ กลิ่นหอมค่ะ รสชาติ โอเคเลยค่ะ กลิ่นหอม แอลกอฮอล์อ่อนๆ เติมโซดาอร่อยมาก เพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับการแปรรูปผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ